มันใช้อาวุธได้ด้วยงั้นเหรอ ต้องรีบหนีออกไป เร็วเข้า ก็ได้ มาเจอกันหน่อย โอ้ยมันยังยืนไหวเหรอเนี่ย คาร์ลอส นี่จิลนะ ได้ยินฉันไหม
ได้ยินชัดเจน คุณไม่เป็นไรนะ
ใช่ ไอ้เวรนั่นตายแล้ว
ดี ช่างแม่งอะแต่ว่าคุณคิดอะไรอยู่ถึงได้เอาตัวเองไปเป็นเหยื่อล่อแบบนั้น คุณอาจจะตายได้เลยนะ
พอเถอะ ฉันแค่ต้องทำสิ่งที่ต้องทำ
ผมรู้ แล้ว ขอบใจนะ รถไฟพร้อมจะออกแล้ว รีบกลับมานะ
อย่าขยับ เวนเอ้ยจิว
เคนโด คุณไม่เป็นไรนะ
ใช่ก็ยังไหวอยู่ โทษทีที่ทำให้ตกใจเมื่อกี้ ฉันไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรอีกบ้าง
ไม่เป็นไร ฟังนะ เราจะใช้รถไฟใต้ดินพาคนออกจากเมือง ไปไหม
รถไฟงั้นเหรอ นั่นนะ เป็นความคิดที่ดีมากเลย
ถ้าเราออกไปได้คงมีอะไรให้ทำเยอะ ช่างปืนมือดีอย่างคุณคงช่วยเราได้ เป็นอะไร
เปล่าหรอกแค่ เวลานี้ยังไม่เหมาะนะ งั้น เอ่อ ไม่ต้องห่วงผมหรอกผมมีเรื่องที่ต้องจัดการก่อนโอเค
คุณทำได้อยู่แล้ว คุณเป็นช่างปืนมือดีที่สุดนี่
โอ้ไม่หรอก
อย่าทำอะไรโง่ๆล่ะ
โอ้นั่นเธอต่างหากล่ะจริงไหม <laughs> ดูแลตัวเองนะจิว ถ้าคุณจะไปที่สถานีรถไฟไปทางซอยข้างๆร้านได้เลยนะโอเค กุญแจแขวนไว้ที่ผนังเนี่ย ไม่เป็นไรนะแม่ฟักทองน้อยไม่เป็นไร อย่างนั้นล่ะคนดี
ปืนยิงจรวดเนี่ยนะ เอาจริงดิ
จิลคุณโอเคไหม
คาร์ลอส ไอ้ปีศาจนั่นมาตามล่าฉันอีกแล้ว
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยคิดว่าฆ่ามันไปแล้วสิ
ฉันก็คิดแบบนั้น
จิล ได้ยินไหม ผมรู้วิธีถ่วงเวลาไอ้เวรนั่นแล้ว รีบกลับมาสถานีเร็ว
แล้วล่อให้มันไปหานายงั้นเหรอ
ไม่เป็นไร เชื่อใจผมเถอะ
นี่มันบ้ากันไปใหญ่ละ
จิลทางนี้ เฮ้ย ไม่เป็นไรนะ ไป ไปเร็ว
มาเถอะช่างมัน
เฮ้ย มาเถอะรีบไปจากที่นี่กัน
คาร์ลอส ฉันรู้ว่าเราเริ่มต้นกันได้ไม่ค่อยดีนะ แต่ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้นะ
เฮ้ย ก็คุณช่วยผมก่อนนี่ คุณต่างหากที่กล้าหาญกว่าผมเยอะ
งั้นที่สำคัญที่สุดคือพาทุกคนออกไปจากเมืองนี้ให้ได้
ใช่ แล้วคุณจะปลอดภัย
แล้วนายล่ะ
จากที่รู้มาผมคงไม่ได้ขึ้นรถไฟเที่ยวนี้หรอก
ทำไมล่ะ
มีคำสั่งใหม่มานะ ถ้ามันจะทำให้ช่วยเมืองนี้ได้ ผมพร้อมเสมอ
โอ้ยอดเยี่ยมฝีมือคุณสมกับคำร่ำลือขึ้นรถเถอะรถไฟพร้อมจะออกเดินทางแล้วคาร์ลอสไทเลอร์พวกนายมีภารกิจใหม่นายสองคนต้องกลับเข้าไปในเมืองแล้วหาตัวนาธาเนียลบาร์
นี่คงไม่ใช่รถไฟเที่ยวสุดท้ายใช่ไหม
ไม่ต้องห่วงเมื่อชาวเมืองปลอดภัยแล้วรถไฟจะวิ่งกลับมา
ไม่เป็นไรล่วงหน้าไปก่อนเลย ผมไม่ยอมตายแล้วปล่อยให้คุณอยู่ในโลกอันโหดร้ายที่ไม่มีคาร์ลอสหรอก
โอเค
พวกนายต้องตามหาตัวนักวิทยาศาสตร์คนนี้งานวิจัยของเขาอาจจะช่วยพวกเราได้
เห็นไหมล่ะ ยอมรับจนได้ ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเอง
ขอให้โชคดี ไปกันเถอะ
คุณคงไม่คิดจริงๆใช่ไหม ว่านักวิชาการอย่างบาสจะยังมีชีวิตอยู่
ฉันน่ะเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะ ทำไมล่ะ ฮะนี่นายเป็นห่วงเพื่อนร่วมทีมเหรอ หรือห่วงอย่างอื่นกันล่ะ ตลกดีนะที่พวกซอมบี้โง่ๆสามารถซุ่มโจมตีหน่วยรบได้ และที่ตลกกว่านั้นคือประตูดันมาล็อกซะอีกนายคิดไหมล่ะ
นั่นอะไรอ่ะ ทำไมไอ้บ้านั่นมันยังไม่ตาย
เดี๋ยว อย่าพวกเขาตายแล้ว มาเถอะมาทางนี้
นิโคลายนี่แกจะทำอะไร
มันไม่ได้ตามฉันมานี่
นิโคลาย
ออกไปจากรถไฟของฉันซะไอ้ระยำเอ้ย
นี่ก็ผ่านมาสักพักแล้ว รถไฟคงออกจากเมืองแล้วล่ะตอนนี้
ไปพร้อมกับคู่เดทของนายสินะ
ไม่หรอกเธอไม่ใช่แบบนั้น ให้ตายเธอไม่เหมือนคนอื่นเลย
เอาล่ะ ตั้งใจหน่อยพ่อโรมิโอ เรามาถึงสถานีตำรวจแล้ว
นายแน่ใจเหรอ ฉันว่าเหมือนสุสานมากกว่าอีก
เฮ้ยแบรดหยุดนะ
ที่
ไม่เอานะ นี่นายก็ด้วยเหรอเฮ้ย ฉันเสียใจเพื่อน เชี่ย
บ้าเอ้ยมันล็อก
นายจัดการประตู ฉันจัดการไอ้เวรนี่เอง เข้ามาเลย เจ้านี่เป็นหน่วยสตาร์ส นั่นน่าจะมีประโยชน์
เปิดได้แล้ว
ตำรวจนั้นไปไหนแล้ว
ไม่รู้ไม่สนเรามีงานต้องทำ แถลงข่าวเราถูกต้องบาสน่าจะอยู่ในออฟฟิศหน่วยสตาร์ส รีบหาหมอนั่นและพาไปสอบสวนกัน
สอบสวนเนี่ยเหรอ ฉันนึกว่านี่คือภารกิจกู้ภัย
คาร์ลอสมาดูนี่สิ ฉันเจอออฟฟิศหน่วยสตาร์แล้ว จำไว้นะ บาสกุมความลับดำมืดของอัมเบรล่าเอาไว้ เขารู้ว่าเราพยายามจะจับเขา
งั้นภารกิจค้นหาและกู้ภัยก็กลายเป็นภารกิจค้นหาและจับกุมเหรอ ก็ดี จะได้รู้เอาไว้
ฉันจะเปิดประตูเลื่อนให้นายเข้าไป
นายอยู่ที่นี่แล้วคอยดูสถานการณ์ในสถานีเอาไว้ล่ะ
ฉันจะติดต่อไปถ้าเจออะไร เฮ้ย ระวังตัวด้วยล่ะ
เออ นายด้วยนะ